สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครับผมจะมานำเสนอเมนูหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ย่างเนยชีสครับวัตถุดิบก็จะมีหอยแมงภู่ครับ มี ต้นหอมกับแครอทซอยครับ มีชีสครับ ส่วนอันนี้ครับจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของทางร้านนะครับนะ เวลาเสิร์ฟเนี่ยเราจะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ หรือ มายองเนสนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับนะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับ เราก็ เอาหอยแมงภู่นะครับ มาทำการย่างครับ ย่างไฟ โดยทางร้านเราเนี่ยนะครับ จะทำการย่างด้วยเตาถ่านนะครับนะ เนื่องจากการย่างด้วยเตาถ่านเนี่ยครับ มันจะให้กลิ่นหอมของถ่านนะครับ มากกว่าการย่างด้วยแก๊สนะครับ ย่างไปเลยครับ ดูครับ โอ้โหดูครับ อ่า ย่างเลย จากนั้นครับ เราก็เอาเนยกระเทียมครับ ใส่ลงไปครับ นะครับ โดยเนยกระเทียมที่เราใส่ลงไปเนี่ยครับ ทางร้านเนี่ยครับจะทำการผสมไว้แบบสำเร็จรูปอยู่แล้วครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปในหอยหอยแมงภู่ทุกตัวเลย ครับ สังเกตได้ว่า เนยกระเทียมที่เราใส่ลงไปครับ เริ่มจะเดือดแล้วครับ อ่า เมนูนี้ครับก็เป็นเมนูหนึ่งครับที่อร่อยนะครับ แล้วก็สามารถทำรับประทานเองได้ครับง่ายๆนะครับ ครับ ให้เนยกระเทียมละลายครับละลายไป จากนั้นครับ เราก็เริ่มเอาชีสครับ ชีสที่เราหั่นฝอยนะครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ชีสเนี่ยครับ เมื่อเวลามันสุกแล้วครับ มันก็จะละลายเข้าไปรวมกับตัวของเนื้อหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ของเรานะครับ มันเวลารับประทานครับ มันจะมีความยืดนะครับ มีความยืด แล้วก็มีรสชาติที่จะหนึบๆอร่อย ครับ ใส่ไปเรื่อยๆเลยครับ อ่า ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย จากนั้นครับ เราก็เอา ผักครับที่เราซอยไว้ครับ ก็คือต้นหอมกับแครอทครับ ใส่ลงไปครับ เพื่อเพิ่มรสชาติและสีสันให้กับตัวเมนูนี้ครับ อ่าใส่ลงไปเลย นะครับ อ่า ใส่ได้ตามความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับ จากนั้นครับเราก็ย่าง สักระยะหนึ่งครับเพื่อให้ตัวเนื้อหอยนะครับ มีความสุกพอดีนะครับ จากนั้นครับเราก็จะนำเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ซอสมายองเนสครับที่ผมได้แจ้งไปนะครับวันนี้ครับผมก็มาเสนอแนะเมนูง่ายๆครับที่สามารถทำกินเองได้ที่บ้านนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ